ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับพี่โกท่อตันคนเดิมนะครับชี้เป้าฟุตบอลครับวันนี้วันที่ 14 เดือน 3 ปี 2023 นะครับเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูของวันที่ 12 ก่อนนะครับพอดีวันที่ 13 พี่โกติดธุระอีกแล้ว ก็เลยไม่ได้ชี้เป้าไปครับมาดูคู่ที่ 1 ครับนิโคลเซิลพบกับวูฟแฮมตันนะครับพี่โกชี้เป้าไปที่นิโคลเซิลชนะไปครับ 2-1 ครับ win ไปครับ คู่ที่ 2 ครับบียาริวพบกับเรอัลเบติสนะครับที่พี่โกชี้เป้าไปก็ เรอัลเบติสครับเสมอกันไปครับ 1-1 ครับคู่นี้ คู่ที่ 3 ครับโมนาโกพบกับแรงนะครับ คู่นี้โมนาโกชี้เป้าไปที่โมนาโกครับแพ้ไปครับ 1-0 ครับ มาดูคู่ VIP กันนะครับที่พี่โกได้ชี้เป้าไปในกลุ่มนะครับเป็น AS Roma นะครับ โดนซัสโซโลเฉือนชนะไปครับ 4-3 นะครับแพ้ไปครับคู่นี้ครับไม่เป็นไรครับ มาดูของวันนี้กันเลยครับ ที่พี่โกจะชี้เป้านะครับคู่ที่ 1 ครับแต่เวลา 2:45 ครับเป็นแชมเปี้ยนชิพครับ วัตฟอร์ดพบกับเบอร์มิงแฮมนะครับ คู่นี้พี่โกดูแนวทางวิเคราะห์มาแล้วก็ขอไปที่เจ้าบ้านครับเป็นวัตฟอร์ดนะครับ น่าจะคว้าแต้มได้ครับเก็บไว้ในบ้านได้ครับ มาดูคู่ที่ 2 ครับแต่เวลาเที่ยงคืนครับเป็นรัสเซียครับสปาร์ตักมอสโกพบกับอูรานนะครับคู่นี้ก็เช่นกันครับพี่โกขอชี้เป้าไปที่เจ้าบ้านครับสปาร์ตักมอสโกนะครับน่าจะ คว้าชัยในบ้านได้ครับวันนี้ มาดูคู่ที่ 3 ครับแต่เวลา 1:00 ครับเป็นเยอรมันลีก้า 3 นะครับ ลอสไวเอเซนพบกับออสนาบุกนะครับ คู่นี้พี่โกขอชี้เป้าไปที่ออสนาบุกครับ ทีมเยือนน่าจะคว้าแต้มกลับมาบ้านได้นะครับมาดูคู่ VIP กันครับแต่เวลา 3:00 ครับเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ปอร์โต้พบกับอินเตอร์มิลานนะครับคู่นี้โกดูแนวทางวิเคราะห์มาแล้วก็ขอชี้เป้าไปที่ปอร์โต้ครับเป็นเจ้าบ้านครับวันนี้น่าจะ คว้าชัยในบ้านได้ครับปอร์โต้นะครับ นัดแรกแพ้อินเตอร์มา 1-0 ครับ นัดนี้เล่นในบ้านนี่น่าจะ เอาชัยชนะกลับมาให้ได้ครับ ถ้าใครอยากจะทราบหรือจะให้พี่โกวิเคราะห์คู่ไหนก็ add ไลน์เพิ่มเพื่อนกันมาได้ครับที่กลุ่ม TWVP พี่โกท่อตันครับเป็น ID Line นะครับมีแอดนำหน้าครับ KOA 777ครับอย่าลืมครับมีแอดนำหน้าครับ KOA 777ครับรีบ add ไลน์เข้ามาหาพี่โกได้เลยครับ มาดูมาวิเคราะห์คู่อื่นกันนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โกมาสรุปให้ฟังเช่นเคยครับสวัสดีครับ